นำผลงานล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ทำเสร็จแล้ว นะครับก่อนส่งให้ลูกค้า เป็นภาพนะครับแล้วก็ช่างนำมาประมวล ทำเป็นคลิปนะครับให้ FC ได้รับชมกัน นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป นะครับก็ได้แค่ถ่ายภาพ นะครับ เป็นมีดแล่มหาชน นะครับเป็นมีดแล่มหาชน เหล็ก 420J นะครับตัวนี้จะไม่เป็นสนิม นะครับด้ามฝักก็เป็นไม้พยูงดำไฟนะครับก็ อาจจะติดดำมากหน่อย นะครับโดยเฉพาะด้ามนะครับดำมาก ตัวฝักก็อาจติดแดงนิดๆนะครับแล้วก็มีลายในตัว นะครับแกะลาย checker ที่ด้ามแล้วก็ ที่ตัวฝักด้านล่าง นะครับก็ได้ นำภาพที่ ตั้งแต่ เริ่มทำ ที่ยังไม่ได้ฝังหมุดยังไม่ได้แกะลายให้ชมกัน นะครับภาพอาจจะสลับไปสลับมาบ้างนะครับเพราะว่าการประมวลภาพนะครับเราก็เรียงไปแล้วนะครับแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่เป็น แบบนี้เพราะว่า ระบบมันรวนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ก็ เริ่ม ลงภาพตั้งแต่ ลงมือทำ นะครับจนเสร็จงาน นะครับก็ยัง กลับมากลับไปนะครับบางทีก็ เป็นภาพที่เสร็จแล้วบ้างนะครับ บางภาพอ้าวผมจะเริ่มทำลงมือทำบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภาพถ่ายนะครับไม่ใช่คลิป นะครับก็พยายามทำคลิปลงนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ขาดช่วงขาดจังหวะ นะครับ FC ที่ติดตามชมก็ได้ชมกัน นะครับเผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ ช่วงนี้ช่างงดรับงานนะครับงดรับงานสั่งทำ นะครับชั่วคราวนะครับเพราะว่ายังค้างงานอยู่อีก 5-6 ชิ้น นะครับก็ต้องทำชุดนี้ให้เสร็จก่อน นะครับแล้วค่อยว่ากัน นะครับเพราะว่าวันหนึ่งๆนั้นช่างทำงาน เพียงแค่วันละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่า พอนั่งนานแล้ว นะครับเวลาทำงานช่วง ที่ใช้สายตามากๆนะครับก็จะมีการเวียน หัวเวียนศีรษะนะครับไม่สามารถที่จะทำต่อไปได้ก็ต้องหยุด นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube นะครับมนชัยคมในฝัก นะครับก็จะพยายามทำคลิปมาเสนอให้ FC ได้รับชมกันแบบนี้ต่อไปนะครับ